ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านของคุณยายน้องบูมนะครับผมจะมาตามแนวทางหลังคืนวันพระนะครับ เอฟ ซี ว่าปู่ย่ามาบอกตัวไหนนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของคุณยายน้องบูมกันครับว่าน้องบูมให้ตัวไหนมานะครับผมเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันครับ
แท้หอนอีหอน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ศูนย์ถูกจนได้ซื้อรถตู้เนาะ
มื้อนั้น เออ
ไม่ธรรมดา
เป็น บ่ธรรมดา
ซื้อมาแล้วก็ยังออกอีกอยู่ติ
ยังออกอีกอยู่
ซื้อมาแล้วยังออกอีกครับ
ตามงวดเลยเด้อเนาะ
รถมันเนาะ
สามงวดเลยพี่ยัน
สามงวดแล้วครับแม่
ตามงวดก็มันสามเจ็ดแล้วก็มาเจ็ดแปดศูนย์เนี่ยเจ็ดศูนย์แปดเนี่ย
สี่เก้าเก้า
อืม
ก็มาเก้าเก้าอีกนี่
เออ
อืม
โอ
แล้วก็มาศูนย์หกอีก
้ โอ้ไม่สามสี่งวดแล้วครับเนี่ย
สามงวด
ได้งวดอยู่
รอบขั้นละ
รอบแล้ว
ยังเหลือหนึ่งหนึ่งไอศูนย์หนึ่งห้านะครับแม่
เออเหลือหนึ่งห้าเหลือหนึ่งห้า
ข้างประตูเนี่ย
หกแปดเนี่ย
อืม
หกแปด
ออกรอบขั้นละรถตู้ขั้นนี้
คันออกอีกวันนี้โอ้ย
บัดนี้วันพระเนาะค่ะเนาะได้ไหว้ปู่ปู่เพิ่นให้เลขว่าค่ะ
แต่ว่ามันเขียนใส่จังซี่ติวันนี้ยายเพิ่นมาเขียน
อืมผู้ใดเขียนค่ะน้องบูมบ่
โอ้เขียนงามปานนั้นตัว
โอ้
บ่ซุมนี้อยากจะถ่ายแล้ว
มันหลาย
อืม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคัดลอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกผมคัดลอกก็ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิคัดลอกเอา
เอาเอาคันรอบนี้เท่านี้
เป็นยังไงครับที่ว่าอ่ามีเหตุการณ์แปลกๆตอนที่กำลังลำนี่เป็นแบบไหนครับแม่
กำลังเสียนั่นอยู่รถ
อืม
เปิดเพลงขึ้นมันรถไล่เพิ่นเราหัก
เพิ่นได้
ปัดได้หัก
เพิ่นได้ครับพี่น้อง
ก็เลยบ่ได้ล่ำต่อนั่นล้างเพิ่นสามตัวเท่านั้น
ฮักเฉยว่าแต่อื
กับเพิ่นเฮ็ดยันไว้ข้างใต้
ม
อืม
อืมยันนี่แหละครับ
จ้ะเพิ่นเฮ็ดเด่น
โอ้โต
โอ้
ป้าดเพิ่นก็เฮ็ดเป็น
แม่เลยว่าโอ้ยมันนั่นบ่ได้ล่ำเลยเลยเขียนเลขลงเล่นใส่ซื้อ
เฮ็ดเป็นเป็นเนาะ เฮ็ดยันเป็นเป็น
โอ
อืม้
เลขตัวเก่า
เพิ่นเขียนยันเพิ่นเขียนยันเนาะ
เฮ็ดตัวเก่าเด้หั่น
น้องบูมเขียนบ่คะนี่แม่
จ้าน้องบุญเขียนอืมเพิ่น
ปอโท
ครับ
เขียนให้ตัวนั้นล่ะ
เดี๋ยวสิลอกให้
ครับ
เอฟ ซี เบิ่ง
อืม
รอแต่เท่านั้นล่ะเฮ็ดคือเพิ่นเป็นบ่เฮ็ดรถ
อืม ตัวเลขนี่คือเพิ่นเขียนไว้จังสี่เลยแม่นบ่แม่
เขียน
จ้า
อืมค่ะ
เขียนได้แต่ตัวเลขแต่ตัวยันนี่เขียนบ่เป็นดอกพี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดตัวยันไหม
เดี๋ยวตัวยันสิเขียนให้เบิ่ง เอฟ ซีตีเอา
คือแปลกว่าเฮ็ดตัวยัน
เพื่อตีเป็นเนาะแม่เนาะ
อืม
เกิดเหตุการณ์ประหลาด
เป็นหยังคือจังอั่นให้ตัวเก่าก็เลยแม่ว่าจั่งซี้
เราเฮ็ดงามอีหลี
อืม
ครับ
ห้วย
งาม
ลูกก็บ่รู้จักเนาะว่าผู้ใดเขียนบ่เขียนบ่รู้จักบ่ลูกบ่รู้เรื่องพะนะเพิ่
เอาเอฟซีแปลถือกันเนาะ
อื
นว่า
ม
มันเป็นหกหนึ่ง
แม่นบ่ล่ะ
เป็น
หกหนึ่งเจ็ดนะ
หกหนึ่งเจ็ด
อ่า
ตัดเลนออกก็สิหกหนึ่ง
เฮ็ดตัวยันคือเพิ่นน่ะเพิ่นนี่
ไม่ต้องทำหรอก
มาให้เพื่อ เอฟ ซี เพิ่น
เออ
ตีเลขเด้
ก็สิได้ว่าให้เพิ่นน่ะนะ
น้องบูมเขียนเนาะ
เป็นตัวเก่าก็ตัว
อืม
เพิ่นเขียนนั่น
เก่าตัวหนึ่งเจ็ดนี่มันสิออกเพิ่นว่า
ย้อยลงไปอีกความ
ครับ
คนให้หลายด้วยหนึ่งเจ็ด
แต่ว่าก็ลองเบิ่งเนาะ
ครับโมเน่เด้
หาลางเทื่อมันบ่แน่นอนเฮาก็เฮาก็มองบ่เห็นเนาะลูก
แล้ว ครับผมแล้วแม่ได้ฝันบ้างไหมครับแม่
เพิ่นเขียนซ้อนกันเนาะ เพิ่นเขียนซ้อนกันยันก็ได้
อืม โอ้
มันเขียนมาจังที <laughs> คือว่าเนาะบาท
เออเพิ่นเฮ็ด
<laughs>
บ่คือเราเออเพิ่นเฮ็
ย่อยเฮ็ดสอยอยู่เด้ล่ะหั่น
ครับ
ดซอยหน้าซอยหลัง
เอาเดี๋ยวให้ เอฟซี
สร้าง
ดูตรงนี้ก็ได้ครับ
อืม
สร้างเฮ็ดเป็นพี่น้องแปลกแต่ว่า
มันหน่อย
อืม
เราเขียนยันนี่เขียนงาม
งามไปเลย
เออแล้วก็เขียนเป็น
เป็นแต่
เล็กน้อยน้อยๆพี่น้อง
เป็นแต่เงินเขียนนั่นนะบ่
ปกแม่นครับปกติเลยเล็กน้อยซ้ำนี้เขาจะบ่ไฟเรื่องนี้นะ
บ่
ครับ
อืม
แม่นแต่ว่า
เขาจะไฟเป็นการ์ตูนเป็นหยังเป็นไง
เอาตัวเอา
เพิ่นเขียนแปลกๆดอกเอาแต่ว่าเพิ่นอันเขียนงามกว่าแอดมินอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูอยู่
อืม
อืม
<laughs> ผม เดี๋ยวผมงงกับแอดมินนะ <laughs> มันไม่เหมือนกัน
มันบ่คือกัน
ครับ
มึงเนี่ย
เออ
อืม
แปลกอยู่เด้แม่มันเขียนว่าเพิ่นบ่ได้ลำแล้วแม่ก็เลยเอาเลขไปเขียนเล่น
โอ้เพิ่นบ่ได้ล่ำ
โอ้
บาดนี้เพิ่นได้เขียนยันให้แบบนี้น้องบูมเขียนเอง
เพิ่นเลย เพิ่นเขียนแต่ยันเดี๋ยวนี้แต่จักเฮาสิตีจั่งใดแต่แค่นั้น
อืม
อืม
แปลกบ่
ครับ
แปลกอยู่
เราเขียนเป็นของเราเนาะ
หกหนึ่งเจ็ด
อืม
ว่าซั่น
น้องบูมไปไสล่ะแม่มื้อ
ไปขายของ
โอ้มันคือขยันแต่ไปขายของซอยแม่ซุมื้อเลยนะ
โอ้
งวดนี้มาหกตัวเดียวเพิ่นว่าเดะ
งวดนี้มาหก
อืม งวดว่าหันเจ็ด
เพิ่นว่าเพิ่นว่าหกเด้อว่าซั่น
มาหกนี่คือเลขวิ่ง
บัดนี้ว่าเพิ่นว่าหกมันสิ
งวดว่างวดว่าหันวิ่งเจ็ดเด้อเพิ่นว่าเนาะห้องห้องบอกเนาะแม่แม่เนาะ
ครับ
เพิ่นบอกว่ามาหกเด้งวดนี้
แม่น
งวดนี้มาหกนะครับ
อืม
หกอะไรจับคู่นะครับเนาะ
จักแล้วบ่รู้เนาะ
เนาะ
เพิ่นว่ามาหกว่าจั่งซี้
อืม
เขาก็ไปจับคู่เอาหกหนึ่งเจ็ดกับเจ็ด
หกหนึ่งนี่ก็สิอั้นแซ่บบ่
ครับ
ครับ
อืมใกล้แต้ม
อืม
เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
เอาตัวนั้นมาเบิ่งนะลูก
บูมเลยเนาะ
เป็นของน้องบูมเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เบิ่งคักๆก่อน
โค้งโค้ง
อืม
กลายว่าห้องข้องห้องโค้งย่อๆ
อืม
สุดท้ายเขาจังมาเอาคุณยายแค่นั้น
เพิ่นเขียนไว้น้องบูมเขียนไว้นะคะ
มื้อนี้ว่า ตามตัวเลขแนวทางน้องบูมไปซะก่อนเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ประหลาดแฟตได้บ่หาปกติบ่หักง่ายๆเด้อพี่น้อง
อ่าแอดก็ได้ลอกใส่กระดาษด้วยหั่นเฮ็ดบ่คือเพิ่นดอก
บ่แล้วจั่งใดค่อยว่าตุกติกแบบนี้
ไม่เลยไม่ได้ลำเลยเหรอครับแม่
ได้ลำจากเพียงว่าให้ว่าแบบบ่ปกติเอาอั่นโทรศัพท์หลานเฮ็ด
ครับ
ครับ
อืม
แล้วค่อยได้ลำจั่งค่อยเพิ่นได้เขียนให้
โอ้
เพิ่นเลยเป็นทรงงกอยู่จั่งซี้ล่ะล้มทวนลงแล้วก็ไปอะไร
อืม
ค่ะเป็นเลขของน้องบูม
ก็เลยเซา
สายยัน
เมื่อนี้น้องบูมบ่อยู่เนาะค่ะ
สายยันพญานาค
ครับ
ไปขาย
พี่น้อง
นี่นะครับ
ของ
<laughs> น้องบูมก็ทำยันไว้นะ อันนี้เป็นลายมือของน้องบูมเองนะครับแม่ หกหนึ่งเจ็ดนะครับผม
เว้าไปเว้ามามันก็สิบ่หกหนึ่งบ่เพิ่นว่าว่า
อืม
อืม
ก็เว้าตามเพิ่นว่า
สิบ่หกหนึ่งบ่ติ
อืม
เดี๋ยววิ่งหกนะครับ
แต่เพิ่นหั้นวิ่งหกเลขวิ่งเพิ่นเข้าซุงวดอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
โอ้ยว่ามาหันรถแล่นไปสี่เจ็ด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 อย่างเดียวเนาะ วิ่งเจ็ดเดือนระวังวันวันวันนี้เราบอกวิ่งหกดิ
วิ่งหกว่าซั่น
วิ่งหกนะครับ
นี่พี่น้องน่าอัศจรรย์ใจพี่น้อง F F C ปกติ
สัญญาณความ
เดี๋ยวนี้ได้ไปคำชะโนดอยู่ไหมครับแม่
บ่ได้ไปว่าสิไปอันก่อนนั้นสงกรานต์ก็เลยบ่ได้ไป
โอ
ค่ะ
้ คือน้องก็จะเขียนเองนะครับผม
เพิ่นว่าว่างๆเราเพิ่นสิไป
นี่พี่น้อง
อืมอยู่ชั้นไหนแล้วครับแม่
ปสาม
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 สิขึ้นปสี่ปี เปิดเทอมเห็นบ่
อื
ค่ะปกตินี่จะไหว้ทุกวันพระบ่ค่ะแม่
ม
พระน้อยพระใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ เอาแล้วแต่เพิ่นลางเที่ยก็น้อยก็ลงลางเที่ยใหญ่ก็ลงเอาแล้วแต่ คันเพิ่นว่าอยู่บ่ได้เด้หมื้อนี้สิได้ลงก็ได้ลงคือเก่า
อืม
โอ
อืม
อื้ ม เพิ่นน้องบูมสิบอกเองบ่แม่
น้องบุ๋มคันเฮาว่าวันพระมื้อนี้วันพระน้อยอย่าลงเถอะลูกอย่าบ่บ่
อืม
จัง ลงก็ได้ลง
ใส่งานพญานาคพี่น้อง
อืม
คันว่าบ่ลงบ่ลงเด้
อืมเด็กน้อยปสามนึงเนาะ
อืม
ค่ะ เอฟ ซี ก็มาร่วมไหว้ปู่ย่านำคุณยายได้เนาะค่ะ ทุกวันพระนะคะ
อืม
ก็สิ
แต่ว่าไหว้ๆทุกวันพระล่ะ
วันนี้
ไหว้ผลไม้เนาะ
แต่เพิ่นสิลงบ่ลง จ้า
ค่ะ เดี๋ยวมีโอกาส
เบอร์โทรคุณยาย
บอกเบอร์โทรเพิ่นเลยค่ะ
ครับ
เบอร์บอกเบอร์โทรเพิ่นยายแล้วจะเพิ่นอยากมีค่าผลไม้ผลไม้อยากร่วม
ยายเบอร์ใดเนาะ อยากร่วมเปิดโชคนำวันพระ
แม่น
ครับผม
นี่
แม่บอกผมเพิ่น
เอาเอาเขียน
บอกผมบอกให้
อืม แม่นหมดนั่นล่ะแม่เขียนไว้สองอันนี้สิ
อ่ะบอกเลยครับ
เบอร์เบอร์ใดกันแน่
ศูนย์เก้าเก้า
ค่ะ
สี่สามศูนย์ เก้าศูนย์แปดสี่ครับพี่น้อง ศูนย์เก้าเก้า สี่สามศูนย์ เก้าศูนย์แปดสี่ครับพี่น้องท่านใด อยากเสริมดวงเสริมบุญเนาะ ผลบอกรากไม้
ค่ะร่วมไหว้
ของไหว
ค่ะ
แต่โทรหาแม่เพิ่นใดครับพี่น้องเพิ่นต้องโทรหาแอปต้องใช้แอปคุณอยู่กลางป่ากลางดงหรือเชื่อบ่ติด โทรหาแม่เพิ่นโหลดครับพี่น้องท่านใดก็ได้เนาะ
น้องบูมก็บ่อยู่เนาะเพิ่นสิอยู่หยุดมื้อใดค่ะเพิ่นไปขายของน้องบูม
จังว่า มันเพิ่นบ่ใครหยุดดอกเขาขายของอยู่อั่น ปั๊มน่ะเขากำลังขายดีเนาะ
อืม โอ
เพราะว่ามันร้อน
้ กำลังได้ขายขายน้ำปั่น
เพิ่นบ่อยากไปดอกโอ๊ยแม่ลูกเมีย บัดนี้คันแม่เพิ่นเพิ่นว่า แม่จั่งใดคันลูกไปมื้อใดขายของดีคือหยังวะ
โอ้ <laughs> น้องบูมไปขายดี
อืม
คันไปเพิ่นสิเฮ็ดเด้อคันส่งสีว่างๆเพิ่นสิไปสวดมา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 ของเพิ่นมาซั่น
อ
อ๋
อืมถ้าพี่เนี่ยเว้า
ืม
อ
อยู่
โอ้ครับผม
ค่ะโอ้ย
พ่อแม่เพิ่นอยากให้ไป
ต้อง เดี๋ยวก็มีโอกาสก็สิมา ไล่สดให้เบิ่งเนาะจักมือเพิ่นไหววันพระค่ะ
ครับอ่ะเป็นแนวทางนะครับผม
อันนี้เป็นส่วนของน้องบูมนะคะ
ตัวเลข ครับ
จ้ะ
นี่นะครับผมหกหนึ่งเจ็ดนะครับ เอฟ ซี ครับ
คนสิบ่มักดอกเลขตัวเก่า
<laughs> เลขตัวเก่านะแม่เนาะ
เลขตัวเก้าหนึ่งเจ็ดเนาะ
จากแล้วสลับเอา
ครับ
อันนี้อะดิ
หกหนึ่งเจ็ดนะครับผมเลขน้องบูมนะครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของ น้องบูมนะครับคลิปนี้จะเป็น เลขของน้องบูมนะครับที่ขอปู่ขอย่าวันพระที่ผ่านมานะครับเนาะหกหนึ่งเจ็ดนะครับ เอฟ ซี ครับผมครับถ้าชอบแนวทางของน้องบูมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลยนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ